สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเมนูปลานิลแดดเดียวกันนะคะ วัตถุดิบน้อยมาก วิธีทำง่ายมากๆแถมอร่อยด้วยค่ะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่จะนำมาทำปลานิลแดดเดียวมี ปลานิลขนาด 7-8 ตัวโล น้ำต้มสุก 1 ลิตรครึ่ง เกลือที่ไม่ผสมไอโอดีน 2 ห่อ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำปลานิลมาขอดเกล็ด แล่เอาก้างออก
วันนี้เรามีปลานิลเราใช้ปลานิลทำปลาแดดเดียวนะคะปลาเค็มแดดเดียว เราทำขอดเกล็ดปลาแล่ปลาก้างกลางออกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเอาวิธีการทำมี น้ำเปล่าที่ต้มสุกแล้วรอให้เย็นประมาณนี้ เท ใส่กระมัง นี้น้ำประมาณนี้เลย เกลือก่อนแล้วก็มีเกลือป่น เกลือที่ไม่ผสมไอโอดีนนะคะ เกลือผสมไอโอดีนใช้ไม่ได้นะคะจะทำให้ปลาเน่าเกลือประมาณนี้ถ้าเป็นซองเล็กก็ประมาณ2 ซองครึ่งโอเค เข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะผู้บรรยาย เข้าใจเกลือก็พอแล้ว น้ำก็ประมาณ180 ซีซี เสร็จแล้ว ให้เกลือละลาย
กระมังไฟตูยับเลย
ขออนุญาตใช้มือเด้อแบรที่มาแล้วก็เอาปลาไป แช่ให้น้ำมันท่วม พอท่วมนะประมาณนี้
ให้ท่วมตัวปลาเลยนะคะ
ใช่ค่ะให้ท่วมตัวปลาเลย ที่เหลือนี่เอาไปทอดกระเทียมพริกไทยค่ะกระมังไม่พอ ก็ประมาณนี้ค่ะท่วมตัวปลาจับเวลา20 นาที
20 minutes later.
น้ำเกลือที่เราดองไว้ 20 นาที
อันนี้ใส่จะคนใต้
ให้สะเด็ดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่น้ำสะเด็ดเพื่อ ให้มันสะเด็ดน้ำคือรสชาติมันไม่เพี้ยน ขั้นตอนสุดท้ายก่อนเอาตากก็จะมีน้ำตาลทรายแดง2 ช้อน
ไม่อยากรู้ว่าห่อเล็กกับมันกี่กรัม
แล้วก็จะมีซอสปรุงรส2 ช้อนซีอิ๊วขาว2 ช้อนน้ำปลา2 ช้อน
ใส่ลงมาแล้ว
คือรวมกันมาแล้ว อันนี้เราต้องเท
อ๋ออันนี้ที่รวมมาแล้วนะ
ใช่
มาแล้ว
ซอสปรุงรส
เสร็จแล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายน้ำตาลทรายแดง
ได้ไหม
ไปดูทำ ไปเดี๋ยวเอาไม้ให้
ผงชูรสถ้าเรากินเราใส่ก็ได้ไม่กินไม่ใส่ก็ได้ แต่พี่ว่าใส่เลยอร่อย มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพอปลาได้เวลา 20 นาทีเราก็เอามาคลุกอันนี้ทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วก็ตักเลย
ปลานี่ผมตากนึ่งน่าจะตากแป๊บเดียวอ่ะไม่ใช่
ตาก20 นาที
20 นาที
แต่เอาตากไปตากก่อนคลุกแล้วคลุก
คลุกก่อนค่ะคลุกแล้วหมักไว้5 นาทีแล้วค่อยตาก ค่ะ แล้วเราก็ โรย เขาเรียกแต่งหน้าปลาเค็มพูดง่ายๆ ใช้มือดีกว่า
เอาที่ถนัดเลยค่ะ
ใช้น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะคะ น้ำตาลทรายแดงจะทำให้ปลาเหลืองน่ากิน ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวมันจะดำกับขาวเลยมันไม่เหลือง
โอ้ยังไม่ตากนะครับที่ได้หรอ
อ้าวพนักงานยกเร็ว
ตากกี่นาทีคะ
ตากชั่วโมงนึงแล้วกลับ
ตากไว้1 ชั่วโมงแล้วค่อยมากลับ
กลับเสร็จเราก็ตากไว้อีก 20 นาที แล้วเราก็เก็บแพ็คใส่ถุงได้เลย
อ๋อ
อ่าโอเค
อร่อยมาก